เอาละครับกลับเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวิดีโอรวบรวมการพิสูจน์ความเร็วความเสี่ยงสุดเสียวของ Clutch Nixon จาก Far Cry 5 ซึ่งเขาเป็นเหมือนตำนานที่จากโลกนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าวีรกรรมของเขาก็เป็นที่น่าจดจำโดยมีการสะท้อนผ่านแลนด์มาร์คในจุดต่างๆที่อยู่ภายใน map ทั้ง 3 พื้นที่ ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีชื่อและก็กิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันทีละจุดดีกว่าครับว่ามีอะไรท้าทายเราอยู่บ้างเอาละครับเริ่มต้นกันที่ Spray and Tan นะครับจะเป็นการขับเครื่องบินแล้วก็ไปยังจุดต่างๆนะครับที่ได้ mark เอาไว้เอาล่ะเราไปเริ่มกันเลยครับไป เริ่มต้นกันที่จุดนี้กันก่อนนะครับบินตรงไป เริ่มต้นด้วยสวยงามนะครับโดยแต่ละจุดมันก็จะมีเวลาที่บวกเอาไว้ให้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องผ่านวงกลมทุกจุดก็ได้แต่ว่าถ้าผ่านเนี่ยเราจะได้เป็นแต้มเวลาเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ผมจะพยายามที่จะผ่านวงกลมตรงนี้ให้ได้ทุกจุดครับเอาละตรงนี้เราจะต้องทำการยิงทำลายก่อนครับเพื่อที่จะผ่านเข้าไปแล้วก็ต้องระวังอย่าให้โดนสะพานด้านบนด้วยนะครับ <laughs> โดนเข้าไปนิดหนึ่งฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรยังรักษาระดับเอาไว้ได้การทรงตัวยังดีอยู่ เอาละครับผ่านณจุดนี้ นี่สวยงามครับร่อนลงมาเหนือผิวน้ำนะ เอาละครับ คือบทการท้าทายตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่ามีเพื่อนของ Clutch Nixon เนี่ยท้าว่าให้บินแบบบินเลียบผิวน้ำให้ดูนะครับซึ่งหมอนี่ก็บ้าระห่ำอยู่แล้วก็เลยโชว์ซะหน่อยครับเราก็เลยจะต้องมาตามเก็บตรงนี้จะโอ๊ยตรงนี้จะเวียนหัวนิดนึงนะฮะเอ้ยเก็บนิดนึงโอเคเกือบลงน้ำนะครับต้องขึ้นอีกหน่อยตอนนี้เก็บได้ทุกวงนะครับ เอาละตรงนี้ต้องตีวงด้านซ้ายนิดนึงโอเค สวยงามนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาละครับต่อไปจะข้ามฝั่งแม่น้ำตรงนี้ไปยังเกาะที่อยู่ตรงข้ามนะครับ เอาแล้วใกล้ถึงแล้วมั้ง ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ เอาละตอนนี้ผมได้มาที่12วิครับผ่านป่าต้นสนตรงนี้ไป บินเฉียงไปครับตอนนี้ราบรื่น ตรงนี้ต้องตีวงนิดนึงนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะต้องตรงไปเอาละครับ รอสะพานอีกหนึ่งครั้งตรงนี้จะเลียดน้ำนิดนึงโอเคอุ๊ยโอ้โหโดนไปหน่อยนึงครับแต่ว่ายังรักษาการทรงตัวไว้ได้ เอาละครับค่อนข้างที่จะเวียนหัวจริงๆนะครับสำหรับการขับเครื่องบินนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอาละตรงนี้ น่าจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งของ Far Cry 5 ครับ ไม่ต้องสนใจไปต่อ นี่ขึ้นมาตรงบนถนนทางด่วนบนสะพานตรงนี้นะครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็รับชมวิวไปแล้วกัน เอาล่ะส่วนผมก็จะโฟกัสกับการบินเครื่องบินลำนี้นะครับอาจจะเวียนหัวนิดหน่อย ก็พกยาอะไรมากินกันได้นะครับถ้าดูไปแล้วเกิดอาการวิงเวียนขึ้นมาอ้าวถึงแล้วครับตอนนี้ลอดสะพานตรงนี้ ลอดเนินผาโอเคเรียบร้อยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับภารกิจแรกนะครับ Spray and Tan นั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แลนด์มาร์คจุดที่2กันต่อไปครับ เอาละเข้าสู่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับเป็น map ที่ 2 ที่ผมจะนำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับ map นี้จะมีชื่อว่า Descent dans la Folie นะครับเป็นอีกความท้าทายหนึ่งของ Clutch Nixon นะครับเราจะได้เจอพื้นที่ตรงนี้ใน map ที่เป็นหุ่นจำลองนั่นเองนะครับ ก็ดูเหมือนว่า map นี้เราจะได้มา challenge ในการขับรถวิบากกันนะครับ รอนับถอยหลังครับไป โอเคโหลงจากเนินสูงเลยครับนี่ไปแล้วครับ คือจะบอกว่า พื้นที่ตรงถนนเนี่ยมันจะไม่เรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตกลงไปในตำแหน่งที่มันเหมือนกับเป็นช่องว่างหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มันขรุขระเนี่ยจะทำให้รถเสียการทรงตัวได้นะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังโอเคอยู่นะครับอุ๊ยมีเซนิดหน่อยเอาละค่อยๆไปตามเส้นทางที่มันมาเอาไว้ครับตรงนี้จะเป็นทางเฉียงนะครับเราจะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปครับโอ้ยโอเคยังผ่านได้อยู่ไม่สวยงามเท่าไหร่ชนต้นไม้นิดนึงแล้วก็ตรงนี้เป็นเนินขึ้นไปครับขึ้นไปบินตกลงมาโอเคยังเป็นพื้นดินนะครับไม่ใช่พื้นน้ำตรงไปต่อนะครับ ผ่านป่าตรงนี้ขึ้นไปเจอเนินอีกหนึ่งเนิน เนินเนื้อนูนหนันนะครับบินขึ้นไปนี่โอ้โหเรียบร้อยครับ สวยงามนะฮะยังเข้าเป้าอยู่นะครับแต่ว่าถนนแม่งไม่ค่อยดีเลยครับ เอาละ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เวลาอยู่ที่12วินาทีโอ้ยตรงนี้ได้บินแล้วครับโอ้โหบินไกล ไปแล้วตอนนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับเฮ้ยมันว่ะฉากนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบคว่ำเนี่ย เอาละครับไปต่อไปต่อ พยายามรักษาระดับเอาไว้นะครับตรงนี้ต้องตีวงอีกแล้วเอ้ยไม่ถึงปีนขึ้นไปไม่ได้ <laughs> ยังเข้าเป้าอยู่นะครับเอาละผมเห็นเป็นเหมือนกับไฟตรงไกลๆนะครับน่าจะเป็นปลายทางหรือเปล่าครับใกล้ถึงแล้วผ่านตรงนี้ไป โอเค ตรงนี้หรือเปล่าครับบินอีกหนึ่งรอบโอ้โห เอาเลยครับเข้าสู่หมู่บ้านแล้วจะถึงแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหดูครับความอลังการของมันถึงแล้วสุดท้ายชนเปี้ยงโอ้โห ยังกันเล่นแบบโบลิ่งเลยนะ เอาเลยครับก็ผ่านไปอีกหนึ่งฉากนะครับสำหรับ Clutch Nixon ภารกิจที่2ครับ เอาล่ะแล้วตอนนี้ผมมาถึงอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับมาดูกันครับว่าภารกิจนี้จะชื่อว่าอะไร รอสักครู่นะครับเอาละขึ้นมาแล้วก็ Speed นะครับ โอเคความเร็วของพระเจ้านะครับหรือว่าจะเป็นแปลเป็นคำอวยพรของ ฝรั่งมังค่าเขาก็ได้นะครับสำหรับคำคำนี้ฮะ แล้วก็ภารกิจ God Speed นี้ก็คือน่าจะเป็นการดิ่งเวหานะครับแล้วก็ผมมีเวลาเริ่มต้นที่45วินาทีครับไป โอ้โหโคตรไกลดูดิ ผมว่าผมแตะอันแรกไม่ได้แน่เลยครับต้องพุ่งลงนิดนึง เอาเลยครับผมข้ามไปแล้วครับพลาดไปตั้งแต่จุดแรกครับแต่ว่าไม่เป็นไรจุดนี้จะเอาให้ได้ครับนี่โอเคเข้าเป้าแล้ว เอาเลยครับตอนนี้ต้องทำการตีวงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะต้องเลี้ยวไปทางขวาผ่านป่าตรงนี้นะครับ โอ้โหวิวค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับแต่ว่าถ้าให้ไปโดดเองคงไม่เอานะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเลี้ยวไม่ทันจริงๆเอาละก็มาคาดหวังตรงนี้ดีกว่าครับโอเค ผ่านไปได้สวยงามนะครับ5อันเข้าไป3ถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้เวลาอยู่ที่20วินะครับ เอาละ ค่อยๆเลาะไปตามลำน้ำเล็กๆตรงนี้นะครับ เฮ้ยค่อนข้างเจ๋งเลยว่าฉากนี้ครับคุณผู้ชม เอาละครับค่อยๆ ตีระดับไปนะครับอุ้ยตรงนี้เป็นช่องแคบนิดนึงฮะนี่ผ่านมาได้งดงามนะครับ อย่าให้เห็นช่องแคบนะครับเราจะพุ่งผ่านเข้าไปให้ได้ฮะ โอเค ไกลแล้วครับไปเรื่อยๆฮะ นี่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ได้ชมวิวของน้ำตกไปด้วยนะครับ โอ้โห เอาละครับ ตรงจุดนี้จะไกลนิดนึงนะครับเวลาเกือบจะหมดนะ เอ๊ะตรงนั้นจะเป็นปลายทางหรือเปล่าครับใต้สะพาน น่าจะใช่ครับไม่โหย แม่นึกว่าจะไกลนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้ชมวิวงดงามเลยทีเดียวครับสำหรับภารกิจที่3ครับ เอาละครับต่อกันเลยที่ภารกิจที่4นะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีชื่อว่าอะไรกันครับ ได้เห็นนกอินทรีบ่อยมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะเอาละครับมีชื่อว่า Own Glory Hole ครับเดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าครับว่าเราจะได้ขับอะไรกัน เป็นเครื่องบินนะครับกลับมาที่เครื่องบินอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเวลาเริ่มต้นที่40วินาทีครับ เอาละครับไปกันเลย แบบนี้ไม่รู้ว่าจะยากง่ายขนาดไหนนะครับ แหมแต่ว่าเริ่มต้นจากในน้ำเหมือนกันเลยนะครับเอาละผมเจอเป้าหมายตรงนี้ต้องทำการยิงทำลายกันก่อนนะครับ โอเคลอดสะพานนะครับดูเหมือนว่ามีศัตรูมาแจมด้วยเฮ้ยมันไม่ใช่เวลานี้แม่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เอาละตอนนี้จะต้องลอดอีกหนึ่งสะพานนะครับเอ๊ะมันเป็นภารกิจขับเครื่องบินลอดสะพานหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับตำแหน่งที่2ผ่านไปได้อย่างงดงามนะฮะ ต่อไปอันที่3นะครับต้องเอียงๆนิดนึงครับ หมุนคอนิดนึงฮะ สำหรับการขับเครื่องบินนะครับต้องหมุนเอียงตัวเอียงจอกันไปนะครับตรงนี้ต้องตีวงอีกเช่นเคยนะฮะ ค่อยๆรักษาระดับไปครับคือถ้าคุณผู้ชมเล่นเองแล้วรู้สึกว่ามันควบคุมยากก็ลดความเร็วมาหน่อยก็จะสามารถเข้าเป้าได้ไม่ยากนะครับ เอาล่ะตรงนี้ผมจะต้องร่อนลงไปเพื่อใกล้ๆผิวน้ำสักนิดนึงครับไม่โดนสักงั้นเวนเอ้ยเอาละไม่เป็นไรครับยังมีเวลาเหลืออีกประมาณ5วินาที น่าจะทันอยู่ครับ3 2โอเคได้มาอีก6วินะครับตอนนี้เป็น9วินาที ไปเรื่อยๆนะครับผ่านช่องเขานะครับ โอเคนะครับตรงนี้เป็นสะพานอีกแล้วครับลอดสะพานตรงนี้ครับ แม่น่าจะตามชื่อนะครับเหมือนกับว่าเราต้องผ่านช่องแบบหลายๆจุดนั่นเองครับ เอาละ ตรงนี้จะออกบนพื้นที่ที่มันเปิดโล่งแล้วนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละจุดมันค่อนข้างอยู่ห่างกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรักษาเวลาให้ดีครับแล้วก็จะต้องเข้าวงกลมตรงนี้ให้ได้ทุกจุดนะครับไม่งั้นเวลาหมดซะก่อน โอเคผมพยายามฝืนมากนะเมื่อกี้ อึ๊บบินขึ้นนิดนึงอึ๊บโอเค เอาเลยครับ แม่ตรงนี้พันอะไรมันจะโค้งอะไรกันขนาดนี้ครับเนี่ย เอาเลยครับ ใครเวียนหัวยกมือขึ้นนะครับมาถึงตรงนี้นะครับไปอ้วกก่อนได้ครับ เอาเลยครับลอดสะพานอีกหนึ่งสะพานใกล้ถึงยังวันนี้ไกลชิบหายเลยครับแบบนี้ เอาไว้ นี่นะ โอเคผ่านถึงยังเนี่ย โอ้โหตรงนู้นครับน่าจะเป็นปลายทางของเราครับต้องเล็งแม่นๆนิดนึงครับอย่าโดนอะไรนะมึงโอเคเอาเลยครับผ่านไปอีกหนึ่งฉากครับผม ต่อกันที่อันดับที่5นะครับจะเป็นภารกิจที่อยู่บนเนินเขานะครับซึ่งในตำแหน่งนี้มันจะอยู่ใกล้ฐานศัตรูนะครับผมก็จะแอบมานิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเอาโพสต์ตรงนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์ออกไปนะครับ ค่อยๆแอบไปครับ มีคนเห็นด้วยเว้ยเอาเลยครับเดี๋ยวจะกระโดดลงไปเพื่อทำการปลดล็อกภารกิจนี้กันครับ เอาละครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับอยู่ตรงริมตรงนี้เลย ไปดูกันครับว่าชื่อภารกิจว่าอะไรฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับมาแล้ว ชื่อว่า Quadzilla นะครับก็น่าจะมาจาก Godzilla นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าภารกิจนี้เขาจะให้เราทำอะไรกัน เฮ้ยนี่มันการขับรถวิบากนะครับเป็นการขับรถ ATV นั่นเองนะครับ เอาล่ะน่าจะต้องเป็นการขับลงจากเนินเขากันครับคุณผู้ชมไป โอ้โหดูครับดูวิวครับแค่มาชมวิวก็คุ้มแล้วนะครับกับการขับรถสายไปมาของผมนะครับเวียนหัวกันไปอย่าว่ากันนะเว้ย เอาเลยครับ ไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ยังรักษาระดับได้ดีอยู่นะครับยังไม่มึนหัวเท่าไหร่ นี่โอ้โหค่อยๆไต่ลงไปครับมีเหินนิดนึง จังหวะนี้น่าจะได้บินครับคุณผู้ชม3 2บิน ปึ้งโอ้โหงดงาม ไปครับตอนนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับน่าจะ ใกล้ระดับพื้นดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าทางลงยังเป็นทางเนินลงอยู่นะครับ นี่ค่อยๆเข้าสู่ช่องหน้าผานะครับ ช่องหินนั่นเองนะครับโอ้ยมีติดนิดนึง ไปครับ ก็ต้องบอกว่าทางมันก็เล็กนิดเดียวนะครับต้องรักษาจังหวะให้ดีนะครับรักษาระยะห่างระหว่างถนนกับข้างทางให้ดีครับ เอาละค่อยๆไปครับข้างหน้าเป็นทางโค้งเอ้ยตรงนี้บินนี่หว่า โอเค ยังอย่าร่วงลงไปแล้วกันนะครับ เอาละด้านล่างซ้ายมือมันเป็นน้ำด้วยนะ เฮ้ยถึงแล้วนี่โอ้โคตรไวถึงเปล่า นี่โอ้โหง่ายว่ะ ขับลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับภารกิจนี้นะครับ ไปต่อกันดีกว่าอีกภารกิจต่อไปครับ ภารกิจอันดับที่6นะครับมีชื่อว่า Moose Knuckle Run นะครับซึ่งน่าจะเป็นการขับรถครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารอบนี้จะมีความยากง่ายความน่าเวียนหัวมากน้อยขนาดไหนครับ และเราก็ยังอยู่กันที่การขับรถ ATV อีกเช่นเคยนะครับ เอาล่ะตอนนี้เรามีเวลาเริ่มต้นที่16วิครับคุณผู้ชมมาไปกันดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าจะมีทางเล็กๆตรงด้านหน้านะอ๋อไม่ใช่ทางเป็น ฟืนนะครับโอเคต้องบินครับรอบนี้บินไปข้าม โอเค รอบนี้ไม่ต้องขับสูงนะครับแต่ว่าต้องขับผ่านช่องอีกแล้วครับ ไม่รู้อะไรนักหนานะครับเกมนี้เนี่ยแต่ว่ามีโอกาสได้บินหลายรอบเหมือนกันนะเฮ้ยเจ๋งดี เอาละครับผ่านไปเรื่อยๆนะครับเข้าทุกช่องนะครับโอ้ยตอนนี้เสียการทรงตัวนิดหน่อยครับ เอาละ โอเคกลัวว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าเอ๊ะผมเล่นเก่งไปหรือเปล่านะครับก็เลยขับผิดผิดเพี้ยนให้ดูบ้างครับ <laughs> โอเคครับอ่ะไปต่อนะ เอาละ รอบนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับดูจะเป็นเส้นทางที่เป็นทางตรงซะมากกว่า นะครับไม่ต้องปีนเขาไม่ต้องรักษาระดับอะไรมากมายครับ เอาละครับตรงนี้ผ่านช่องเหมือนจะผ่านแบบชุมชนเล็กๆตรงนี้นะฮะเป็นบ้านขนาดใหญ่ฮะ โอเคเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าอ๋อผมเห็นแล้วต้องเลี้ยวขวาครับตรงนี้เลี้ยวขวาผ่านไป นี่โอเค ขับไปตามเส้นทางของอุ๊ยดูดิเสียการทรงตัวไปเลยครับ คือจู่ๆมันก็หันของมันเองนะผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นการสะดุดยอดหญ้าหรือว่าสะดุดก้อนหินเอานะครับ รถแบบนี้มันไม่ค่อยแบบควบคุมค่อนข้างยากนิดนึงนะครับชอบเลี้ยวให้เองนะ เอาเลยครับตอนนี้ต้องตรงไปแล้วก็หักขวาแบบ90องศาครับนี่ ดูเหมือนว่าเรากำลังจะขึ้นเนินขึ้นเขาอยู่นะครับ แหมแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็สวยงามทีเดียวครับขับรถดูวิวดูอะไรไปนะฮะ เอาเลยครับ ใกล้ถึงแล้วยังเอ่ย ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ไม่ยากเลยว่ะฉากนี้สบาย เวลาก็มีเหลือๆนะครับตอนนี้ขับแบบไม่ต้องเร่งรีบอะไรครับแต่ดูเหมือนจะมีศัตรูโผล่มาเฉยเลยมาได้ไงวะน่ะ ตรงไปใกล้ถึงยัง เลี้ยวซ้ายตรงนี้อุ้ยเอ้าโอ้โหโผล่มาได้ไงวะเนี่ยหรือว่าฉากนี้จะความยากคือจะมีศัตรูเข้ามาแจมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียจังหวะนิดหน่อยแต่ว่าผมมีเวลาเหลือเยอะๆเลยนะครับตรงนี้ต้อง20กว่าวินะ เอาละ ถึงแล้วคุณผู้ชมตรงนี้เอง สบายๆนะครับอ่ะโชว์หน่อยบินนี่ เอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฉากที่6ครับ เอาละครับแล้วก็ดำเนินมาถึงการท้าทายการประจนภัยพิสูจน์ตนเองรอบสุดท้ายนะครับเป็นภารกิจที่7นะครับมีชื่อว่า The Lord of the Wing นะครับ <laughs> แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบินอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ถ้าดูจากชื่อแล้วก็คงจะล้อมาจาก Lord of the Ring นั่นเองครับ เอาละครับและแล้วมันก็เป็นความจริงนะครับเป็นภารกิจเหินเวหาอีกเช่นเคยครับ ดูท่าจะยากนะครับรอบนี้ไป มีเวลาน้อยด้วยนะครับแต่ละจุดมีเวลาแค่10วิเท่านั้นเองครับ ค่อยๆ sky diving ไปนะ โอ้โหมันต้องเล็งนิดนึงครับ ผ่านไปแล้วครับเข้าเป้าทั้ง3จุดนะครับ นี่ผ่านครับ โอ้โหแล้วแต่ละจุดมันอยู่ใกล้กันนะครับแล้วเวลาก็ให้มาน้อยต้องเล็งนิดนึงครับอุ๊ยโอเคยังได้อยู่แล้วช่องแม่งแคบมากตรงนี้คือถ้าโดนอะไรเข้าไปนี่ตายครับอุ๊ยผ่านไฟมาได้ครับโอ้โหแล้วค่อยๆแคบลงไปเรื่อยๆโอ้ยแต่จะยากไปไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยถึงเปล่าตรงนี้เปล่า โอ้โหโคตรจะแคบเลยครับเอาเลยครับตอนนี้ต้องลงไปครับ เฮ้ยเป้าหมายอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมครับเป้าหมายอย่าดิ่งลงน้ำนะเว้ยโอ้โหโอเคครับก็เรียบร้อยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีฮะ เอาละครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วจะมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ผมไม่ได้เล่นให้คุณผู้ชมได้ชมนั่นก็คือภารกิจที่มีชื่อว่า Baptism of Fire นะครับก็จะเป็นภารกิจที่ขับรถนั่นเองซึ่งผมเล่นไปก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้อัดมาให้คุณผู้ชมดูนะครับโดยปัญหาก็คือเราไม่สามารถย้อนกลับไปเล่นใหม่ให้ได้นะครับยังไงต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยครับเอาละครับและก่อนจากกันไปนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าชอบฉากไหนมากที่สุดครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็คงจะลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ Layah UV Escape Sunscreen SPF 50 ที่มีคุณสมบัติปกปิดริ้วรอย คุมความมันได้ถึง 8 ชั่วโมง รวมทั้งสารสกัดจาก thermal plankton ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Cosmetic R&D Award 2014 มีคุณสมบัติช่วยปกป้องผิวคุณจากแสง UV และก็อินฟราเรดจากแสงแดด และก็จากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ปรับสภาพผิวให้แข็งแรงเรียบเนียน รวมทั้งมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆ อีกถึง 9 ชนิดที่ช่วยบำรุงผิวของคุณ ที่สำคัญคือเหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะครับ รวมทั้งได้มาตรฐาน GMP และอย.ในราคาเพียง 350 บาทส่งตรงถึงบ้านคุณ สนใจติดต่อได้ที่ Line แอดระยาหรือว่าโทร 098 504 2422 นะครับ